สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับ จะมาเล่นซ่อนหานะครับ กติกาก็คือคนหาเนี่ยจะได้กำโทรศัพท์ จะได้กำกล้องนะครับก็หา เราจะไม่ขึ้นข้างบนนะครับ เราจะเล่นแถวๆนี้ไม่ออกนอกบ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเปิดจุกกันเลยมามาตากล้อง มา ไปตากล้อง เราก็จะเขาจะมืดหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ผมนับอยู่ครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไป หา โป้ง <laughs>
เห็นได้ไงวะ
ไปตากล้อง
มา เอา
เสา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปแล้ว ไหนวะ จุดแรกหาตรงไหนดีวะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าครับ ไม่มีไม่มี ไหนวะไหนวะ สงสัยจะอยู่ห้องหนังสือต้องเปิดไฟดูแล้วมั้ง เจอแล้วครับ อ่ะนับต่อ
มาต่อไปตะกล้องมา ต่อไปคนสอนกำไปแต่คนสอนกำ ต่อไปคนสอนกำ
อ๋อได้มา
หนึ่งสองสามสี่
เงียบๆไว้นะครับทุกคน
โอ้ ไอ
หาเจออีกแล้ว
ไป ค้นหา
ถ่ายรูปวะ ถ่าย
ไป ต่อ ห้องน้ำครับ
ปอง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  ลองดู
เออทำไมเหรอ บอกอัดคลิปอยู่ ไป ค้นหา สอน
เลยสั้นเลยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปแล้ว หาให้เจอหาให้เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตีนใครมาเมื่อกี้ เห็นเท้าใครมาเมื่อกี้ ครู ครู เจอแล้วครับ เจอแล้ว